พระเจ้าทรงฉลาดกว่ามารซาตาน คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 25 กันยายน พระพรที่ยิ่งใหญ่นั้นอยู่ในคลังแล้วเพื่อคุณ โรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถ้าอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้
เมื่อใดก็ตามที่มารขว้างบางสิ่งมาที่เรา เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสูญสิ้นความหวังใดๆ อันที่จริงแล้ว เรามั่นใจได้เลยว่า พระเจ้าจะทรงทำให้สิ่งนั้นเปลี่ยนไป เพื่อเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นของเรา เพราะพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายเรา เริ่มแรกที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ทรงให้มนุษย์ครอบครองทุกสิ่งบนโลก ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 26แต่เมื่ออาดัมล้มลง บาปและความตายก็เกิดขึ้นมาบนโลก และมนุษย์ก็สูญเสียสิทธิอำนาจให้กับมาร แล้วมารมีชัยชนะหรือไม่ใช่แน่นอน พระเจ้าทรงดำเนินแผนการไถ่โดยการส่งพระเยซูพระบุตรมาตายเพื่อเรา และพระองค์ทรงต้องการให้เรารู้ว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนั้นทำมากกว่าการฟื้นฟูให้เรากลับไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่อาดัมเคยมีคือนำเราไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่านั้นอีกมาก เมื่อพระบิดาทรงทำให้พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์จากความตาย เราผู้ซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ก็ฟื้นขึ้นมาร่วมกับพระองค์ กล่าวอีกทางหนึ่งคือ ตอนนี้เราอยู่กับพระเยซูที่เบื้องพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าในสวรรคสถาน สูงส่งเหนือกว่าทุกภูตผีที่ครอบครอง ทุกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกภูตผีที่มีฤทธิเดชและทุกภูตผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งปวงที่ถูกกล่าวถึง ไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้น แต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 21 อาดัมไม่เคยมีตำแหน่งนี้ โดยความตายและการฟื้นพระชนม์ของพระเยซู เราได้รับมากกว่านั้นอีกมากมาย ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เราได้อ่านเกี่ยวกับการที่พระเจ้าได้ทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากความเป็นทาสในอียิปต์เข้าสู่ดินแดนที่บริบูรณ์ด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม มารซาตานคิดว่ามันสามารถขัดขวางแผนการของพระเจ้าได้โดยการให้มนุษย์ยักษ์ตัวใหญ่มาอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญาเพื่อจะหยุดยั้งไม่ให้อิสราเอลได้ครอบครอง แต่พระเจ้าทรงฉลาดเหนือกว่ามาร พระเจ้าทรงอนุญาตให้มีการสร้างบ้านสร้างเมือง ขุดบ่อและปลูกพืชต่างๆ จนเวลาอันสมควรมาถึง จากนั้นชนชาติอิสราเอลก็ได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้แทนพวกเขา และจบด้วยการที่คนอิสราเอลเข้ายึดครองเมืองอันใหญ่และสวยงาม ซึ่งพวกเขาไม่ได้สร้าง และเรือนที่มีของดีเต็ม ซึ่งพวกเขาไม่ได้สะสมไว้ และบ่อขังน้ำที่เขาไม่ได้ขุด และสวนองุ่นกับสวนมะกอกเทศ ซึ่งเขาไม่ได้ปลูก และเมื่อเขาได้รับประทานก็อิ่มหนำ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 6 ข้อ 10 ถึง 11 ถึงแม้ว่ามารพยายามที่จะกีดกันแผนการของพระเจ้าออกจากประชากรของพระองค์ให้ผ่านพ้นไป แต่คนของพระองค์กลับยิ่งได้รับมากกว่านั้น มารอาจจะขว้างอุปสรรคหรือสถานการณ์ที่เลวร้ายมาที่คุณ แต่พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแผนการที่มารรายล้อมตัวคุณนั้น ให้กลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เพราะพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายคุณ
พระเจ้าทรงเปลี่ยนแผนการของมารให้กลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเพราะพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าสถานการณ์ความยากลำบากที่ลูกเผชิญอยู่ขอให้ลูกเชื่อในพระสัญญาและเชื่อว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นสิ่งดีได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน